สวัสดีค่ะ ซื่อหน้าลิ่นตวยกระโทกค่ะ มาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ปัจจุบันเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มื้อนี้มาร่วมงานสมัชชาชาติเป็นครั้งแรกค่ะ เป็นสมัชชาชาติครั้งที่แปดเนาะ มาในนามของสำนักงานสาธารณสุขค่ะ ในส่วนของงานสมัชชาสำนักงานสาธารณสุขเฮามีส่วนร่วมจังใดแน่ก็คือเป็นเลขานุการกิจค่ะ ก็คือขั้นต้นที่เฮาดำเนินการก็คือลงไปหาชาวบ้านค่ะ แต่ละหมู่บ้านมีปัญหาอีหยังอยากให้อยากได้ความร่วมมือของภาคีเครือข่ายจากสมัชชาสุขภาพนี่แก้ไขปัญหาเรื่องหยังพอเฮาได้ปัญหาระดับหมู่บ้านแล้วก็รวบรวมมาเป็นปัญหาระดับของตำบลค่ะ จากนั้นเฮามีคณะกรรมการสมัชชาระดับตำบล จากนั้นก็ ตัวแทนของสมัชชาระดับตำบลจากภาคีเครือข่ายทุกๆหลากหลายอาชีพนะคะ เขามาเป็นสมัชชาของอำเภอกุดข้าวปุ้นค่ะ พอได้สมัชชาของอำเภอกุดข้าวปุ้นแล้วเฮาก็จะมาร่วมทีมกันเป็นสมัชชาของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แล้วก็ได้ร่วมตัวกันมา ร่วมงานสมัชชาชาติในครั้งนี้ค่ะ สำหรับงานสมัชชาชาติครั้งที่แปดครั้งนี้เนาะค่ะก็ถือว่าเป็นการจัดงานที่ดีค่ะ เนื่องจากหนึ่งสำหรับผู้ที่มาใหม่อย่างเช่นตัวดิฉันเองนี่นะคะ ก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับงานสมัชชาอย่างเช่น เป็นการกุดข้าวปุ้นอำเภอกุดข้าวปุ้นเป็นอำเภอเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะที่บางคนอาจจะยังบ่ฮู้จักแต่ว่าก็เพิ่งเฮ็ดงานสมัชชามาที่นี่เฮาอ่ะมาเบิ่งของหาดใหญ่มาเบิ่งงานของถือว่าเป็นโมเดลของรุ่นพี่มันก็สามารถเฮ็ดให้เฮานำความรู้ตรงนั้นไปปรับใช้กับพื้นที่ของเฮาได้ค่ะสำหรับผู้ที่มาร่วมงานสมัชชาชาติครั้งที่แปดนี้เนาะค่ะสิ่งที่จะได้กลับไปอันที่หนึ่งคือ อ่าแนวคิดค่ะแนวคิดและก็การวางระบบและก็กระบวนการในการจัดทำสมัชชาของแต่ละพื้นที่ค่ะ อันที่สองก็คือรูปแบบในการจัดสมัชชาเพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดจะมีการจัดสมัชชากันเขาก็จะได้รูปแบบที่เป็นโมเดลหลักๆโมเดลเป็นแกนนำไปปรับใส่ในของพื้นที่เฮาค่ะ
ถ้าร่วมหลักสูตรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่เนื้อหาเนี่ยนะ
สวัสดีครับผมเดชสอนเลิศไทยสงฆ์นะครับเป็นนนส
นะครับ
อีสานรุ่นห้าแปดตัวผมเองก็ยังงงตัวเองอยู่ว่า
มันโอเคแล้ว นะที่เราทำกิจกรรมเนี่ยนะครับ ด้วยความ
เอ๊ะคำว่าสมัชชาเนี่ยคืออะไร
เอาเรื่องของ
สมัชชาสุขภาพนี่คืออะไร
เรื่องของ
ผมก็ คิดว่า น่าจะเป็น
care share and learn ใช่ไหม
แปลแบบบ้านๆของผมนะครับ
หรืออีกภาพนึงเขาเรียกว่า
มันก็มีคำว่า
play and learn
สมัชชาน่าจะมาจากคำว่าสามัคคี
เล่นและเรียน นึกออกไหมฮะ
นะครับ
นะครับไม่ใช่เรียนแล้วมันพวกเราที่ทำกิจกรรมนะ
สุขภาพ มาจากคำว่าสุขภาวะนะครับ
สันทนาการกันมันมีการแสดงอะไรต่างๆที่จริงเป็นกระบวนการส่วนหนึ่งนะเขาทำให้เราเปิดใจก็เรียนรู้
ก็คือแปลรวมๆแล้วน่าจะเป็นเรื่องของ อ่า ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการ
นะครับเรื่อง play and learn นะแล้วจะทำให้เรียนรู้อย่างมีความสุข
คิด นะครับในเรื่องของนโยบายสาธารณะ
ใช่ไหมครับไม่ได้เรียนรู้ด้วยความเครียดนะ
ที่จะสร้างความสุขให้กับ
อันนี้ก็เป็น หลักการที่สำคัญ
คนในชาตินะครับ
นะครับ
ตัวผมเอง
แล้วก็เวลาเป็นไงบ้าง
ก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมได้เป็นนนส
นะแต่ละเรื่องแต่ละราวแต่ละคอโมดูลอะไรต่างๆพวกนี้นะท่านมองคิดว่าเวลามันเป็นยังไงนะเพราะที่ฟังจากนนสบางคนบอกว่าโอ้ยเวลามันมากไป
ของภาคอีสาน นะครับ แล้วก็จากแนวคิดที่ ได้เข้าไปมีส่วนร่วม
นะบางเรื่องเวลามันน้อยไปบางเรื่องเวลามันมากไป
เพื่อ ใช้กลไกและก็เครื่องมือในการ
นะครับแล้วแต่ เนื้อหารายละเอียดดูอีกทีนะครับ
ลงไป
และบางท่าน เวลาท่านมีหมวกที่แตกการแตกต่างกันจากสามภาคส่วนใช่ไหม
ช่วยชาวบ้าน ก็มีเครื่องมือที่
แล้วเวลาต้องมาเรียงทั้งสามสี่คอโมดูลเนี่ยส่วนที่เป็นราชการเนี่ยบางทีก็จัดการยากเหมือนกัน
ให้เราได้ ไป นำเสนอนะครับให้กับ พื้นที่และชุมชน
ใช่ไหมครับ ในการที่จะ
สามอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของ
ลามา อะไรตอนนี้หัวหน้าเขาจะเอาด้วยไหมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ธรรมนูญสุขภาพ นะครับสมัชชาสุขภาพ แล้วก็เรื่องการประเมินผลกระทบต่อสุขภาพซี
เอาละครับ หลังจากนั้นเราก็ไปดูนะครับส่วนที่สามก็คือว่าเมื่อผ่านโปรแกรมไปแล้ว
เอส เอ ตรงนี้ กลุ่มนนสพวกเราเอง
นะครับ
หลายๆ ภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม
ไปดูว่าท่านทำบทบาทอะไรบ้าง
ในการดำเนินการในครั้งนี้
ท่านได้สิ่งใหม่ๆไป
ซึ่ง
นะครับ
หลาย ๆพื้นที่
แล้วทำให้ผลงานเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ก็ประสบปัญหาบ้าง
นะครับ
แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางออก
อย่าลืมนะครับ ว่าเราเริ่มเรียนรู้เรื่องห้าตัวจี๊ดใช่ไหม
หนทางตรงนี้นะครับ
ว่าการทำงานที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นความสำคัญ
ทางสมัชชาสุขภาพ หรือสปสช และก็
นะ เราไม่เห็น
สชเอง
จุดเด่นที่แตกต่างกันว่าถ้าเราทำงานเป็นทีมและใช้ศักยภาพที่แตกต่างกันเนี่ย
ได้ให้โอกาสพวกเราเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ เพื่อ
มันจะทำให้งานนะครับที่ยากเนี่ยมันก็สำเร็จได้
ช่วย ขจัดปัญหาและก็ นำสู่
นะครับ ทีนี้ชุดคำถามหลังเวลาไปประเมินเนี่ยนะครับ
โอกาสภาวะ สุขภาพที่ยั่งยืนต่อไปของคนในชาติ
คำถามแรกก็คือว่านัก
สำหรับงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติในครั้งนี้นะครับ
นนส ที่จะเป็นบทเรียนได้ให้ของเราได้ดูสี่จังหวัด
ได้ประโยชน์อะไร
นะครับ ภาคอีสานเราไปอุดร
ได้เรียนรู้และก็ได้เรียนแลกเปลี่ยนประสบการณ์
นะครับ แล้วก็เราไปที่ลำปางเราไปที่ปราจีนแล้วก็ไปที่ตรัง
จากเพื่อนๆที่มีบริบทหรือมี
นะ ไปเพื่อเรียนรู้นะครับแล้วก็จับมือกับนนสในพื้นที่
สถานการณ์ในการแก้ไขปัญหาสุขภาพที่คล้ายคลึงกัน
เชิญแกนนำทั้งหลายเนี่ยครับ
เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของผมเอง
ประมาณสักยี่สิบคนมานั่ง
ตรงนี้เป็น
คุยกันจับเขาคุยกัน
จุดประเด็นสำคัญ
แล้วผมก็ไปพาชวนถอดบทเรียน
ที่พวกเรานะครับ เข้ามามีส่วนร่วมในการ
นะครับ ถือโอกาสนะครับให้เขาได้ถอดบทเรียน
แสดงความคิดเห็น ถ้อยแถลง
เขาก็ดีใจนะครับ
ชี้แจงเหตุผล
แล้วก็บางคนก็บอกเพิ่งรู้จักนนส
เพื่อ หาทางออกร่วมกัน
ครั้งแรกยังไงใช่ไหมครับให้มันไปเชื่อมและเมื่อเขากลับไปแล้วเขาได้เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับ
ผมมีคำกร ของสมัชชาสุขภาพที่จะ นำเรียนอีก นิดหนึ่งนะครับ
นะครับไปต่อยอดไปยกระดับนะงานเดิมของเขาให้ดีขึ้น
สมัชชารวมปัญญาหาทางออก
นะครับ
สมัชชามาบอกเล่าสิ่งที่เห็น
เพราะฉะนั้นเวลา นะครับ
สมัชชา
เรา
หลอมสิ่งรู้สู่ประเด็น
ถ้าเรามีส่วนร่วมต้องมีการออกแบบด้วยเนี่ย
สมัชชา
นะครับ
นำสุขเย็นสู่สังคม
ข้อมูลของผู้เข้าร่วมนี้ก็มีความสำคัญ
ภาพ ความสุขแก่นสาระสุขภาพ
กระบวนการคัดสรรผู้เข้าอบรมมีการกำหนดกฎเกณฑ์และกระบวนการคัดสรรที่เหมาะสมแล้วหรือยัง
ทลายราบทุกข์ที่มีทวีถม สร้างสุข ภาวะน่าชื่นชม
นะ อันนี้สามประเด็นใหญ่ๆ
สุขสั่งสมเมื่อรวมจัดสมัชชาขอบคุณมากครับ
ที่เดี๋ยวผมจะนำเสนอแล้วก็ให้พวก